จารย์ครับ
ยอดเพชรใหม่แมนบอลไฟฟ้า
แมน
ยอดเพชรใหม่ วายพอส่งมันยอดเพชรใหม่ใส่อุ้ยต่อยหมัดเตะขวาต่อยขวาต่อยขวาเอาลูกนี้
แดงแดงดากอนดากอนดากอน
ดาก้อน ยอดเพชรใหม่
ครับผม
มี
คู่ต่อไปครับคู่คมเพชรเล็กกับยอดกลางนาครับขึ้นบนประรำพิธีเลยครับก่อนคู่พิธีการ ก่อนคู่พิธีการครับ คมเพชรเล็ก กับยอดกลางนาศิษย์เจรัตครับเชิญครับ
ยอดเพชรใหม่นี่คือไฟฟ้า ดากอนดากอน ดากอนยอดเพชรใหม่บ่ฟังฟ้าฟังไฟเตะขวาลูกเดียวเอาเขาเตะขึ้นไปแงงซ้ำเอาลูกนี้ไผเป็นไผอาจารย์ไผเป็นไผจางแตกหรือบ่
โอ
โอ้
้
ย เจ็บปานไหนก็บ่ต้องยิงแขวเขาสิฮู้อาการเจ้าของห้ามยิงแขว ยอดเพชรใหม่หลอกมา หลอกมาโอ้ยตีว่ามันอีหยังดังแบะโลดสำหรับยอดเพชรใหม่ ดากอนฝ่ายแดง ยอดเพชรใหม่ฝ่ายฟ้า ยอดเพชรใหม่เตะขวาที่ต้นขา หลอกมาดากอนหลอกมาเสียบหรือบ่เสียบ ยอดเพชรใหม่ ยอดเพชรใหม่ต้องจำโอ้
เฮ้ยยัง ทนไม่ทนไอ้เรือทองทองทองไม่ไหวครับ
แพทย์สิ
มวยใหม่ได้ทองได้ทองมวยใหม่เออไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไร
ดัง เจาะเรียบร้อย
โดนเต็มเต็มโอ้โห
เป็นนั้นว่า ดากอนเนาะเสียบเข้าไปที่โพนดังจอกโลดทีเดียวนอนจองมอง
ครับ ครับผม คู่ต่อไปครับคมเพชรเล็กคมเพชรเล็ก กับยอดกลางนาครับขึ้นบนเวทีลูกก่อนคู่พิธีการ ก่อนคู่พิธีการ ขึ้นมาลูกขึ้นมา คมเพชรเล็กศิษย์หมวดพร กับยอดกลางนาศิษย์เจลักษณ์ นี่ครับก่อนคู่พิธีการครับท่านผู้ชมที่เคารพ และหลังจากนั้นจะเป็นคู่เพชรกำนัน ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับโอ้ศิษย์กำนันนิรันดร์การต่อยกับ